เรื่องราวที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่พักหรือว่าโรงแรมอีกแล้วครับแต่เรื่องราวในวันนี้ค่อนข้างที่จะแปลกและแตกต่างไปจากเรื่องอื่นๆครับ เพื่อนๆเคยคิดกันบ้างไหมครับว่าเวลาที่เพื่อนๆไปเที่ยวแล้วมีความจำเป็นต้องนอนมากกว่าหนึ่งโรงแรมเพื่อนๆก็มีโอกาสได้พบเจอเรื่องราวหลอนๆที่โรงแรมใดโรงแรมหนึ่งแต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่งล่ะครับถ้าทุกโรงแรมที่เพื่อนๆไปพักนั้นเพื่อนๆได้เจอหมดทุกที่เพื่อนๆจะทำยังไงกันดี นั่นคือเรื่องราวที่ผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ ส่วนเรื่องราวเรื่องนี้จะหลอนขนาดไหนก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องนี้กันยังไงรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้กันสักหน่อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วเรามาฟังเรื่องนี้กันดีกว่าครับ เรื่องราวเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณเบนครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว คุณเบนได้เล่าให้ฟังว่าในตอนนั้นตัวของคุณเบนเองได้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับ ส่วนตัวของแฟนเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี คุณเบนจำได้ดีว่าเรื่องราวเรื่องนี้อยู่ในช่วงที่แฟนกำลังตั้งใจเพื่อที่จะสอบใบอนุญาตของวิชาชีพวิชาชีพหนึ่งครับ แฟนได้วางแผนที่จะไปติวหนังสือก่อนที่จะถึงวันสอบจริง โดยก่อนที่จะไปติวนั้นแฟนก็เลยตัดสินใจนั่งรถมาหาคุณเบนก่อนที่จังหวัดชลบุรีหลังจากที่เที่ยวหากันเสร็จก็ได้มีการจองโรงแรมที่พักในกรุงเทพผ่านแอปแอปหนึ่งครับ ซึ่งหลังจากนั้นทั้งสองคนก็แยกย้ายกัน แฟนก็เดินทางมาที่กรุงเทพและก็เข้าไปพัก ในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมงครับแฟนได้โทรมาหาพร้อมกับบอกคุณเบนว่าตัวของแฟนเองเนี่ยมาถึงที่พักแล้วนะแต่ว่ารู้สึกไม่ดีกับห้องพักห้องนี้สักเท่าไหร่ หลังจากนั้นแฟนก็ได้มีการวิดีโอคอลมาให้ดูครับ คุณเบนบอกว่าที่เห็นในตอนนั้นคือห้องพักห้องนี้เป็นห้องพักที่ค่อนข้างจะกว้างขวางมากๆครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เห็นแล้วทำให้รู้สึกแปลกๆก็คือตัวของประตูห้องน้ำครับซึ่งเป็นประตูกระจกบานเลื่อนตัวประตูกระจกนี้จะอยู่ติดกับเตียงนอน พอเห็นแฟนรู้สึกไม่ดีคุณเบนก็ได้แต่ปลอบใจนะครับบอกว่าไม่มีอะไรหรอกอย่าคิดมากเลยอ่านหนังสือไปเถอะเพราะอีกไม่กี่วันก็จะสอบแล้วนะ พอถึงช่วงตอนหัวค่ำทั้งสองคนก็มีโอกาสได้พูดคุยโทรศัพท์กันอีกครั้ง ก็คุยกันไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเวลาประมาณเที่ยงคืนกว่าๆแฟนได้บอกว่าเดี๋ยวตัวเธอเองเนี่ยจะขอตั้งใจอ่านหนังสือแบบใช้สมาธิเต็มที่ก่อนอ่านเสร็จแล้วเดี๋ยวจะโทรหาอีกครั้ง แต่หลังจากที่วางสายไปได้ไม่ถึงชั่วโมงครับเป็นเวลาตีหนึ่งกว่าๆแฟนก็ได้โทรกลับมาอีกครั้งพร้อมทั้งบอกว่าที่ห้องข้างบนเขาทำอะไรกันไม่รู้เสียงดังมากเลย ซึ่งในขณะที่กำลังคุยโทรศัพท์อยู่นั้นตัวของคุณเบนเองก็ได้ยินเสียงนั้นผ่านโทรศัพท์เช่นเดียวกันนะครับ แต่เขาเองเนี่ยคิดว่าเมื่อดูจากลักษณะของโรงแรมแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องปกติแหละที่ห้องด้านบนอาจจะมีคู่แฟนมาทำกิจกรรมกันก็เป็นได้ ก็เลยพยายามปลอบใจแฟนครับบอกว่าอย่าคิดมาก ในตอนนั้นก็เริ่มรู้สึกได้ว่าแฟนค่อนข้างที่จะกลัวครับ แฟนได้มีการขอร้องให้คุณเบนเนี่ยมาอยู่เป็นเพื่อนหน่อย ตัวเขาเองก็เลยรับปากว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นไปนอนด้วยแล้วกัน ในคืนนั้นทั้งคู่ก็คุยโทรศัพท์กันจนถึงเช้าเลยครับ หลังจากนั้นแฟนก็ออกจากห้องเพื่อไปติวหนังสือ คุณเบนก็เริ่มเดินทางออกจากชลบุรีนะครับและมาถึงห้องพักของแฟนในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมง ซึ่งตอนที่มาถึงก็เจอว่าแฟนเนี่ยนั่งรออยู่ที่ด้านล่างแล้วครับ ตัวเขาเองก็เลยถามว่าทำไมไม่ขึ้นไปรอที่ด้านบนมานั่งอยู่ตรงนี้ทำไมเนี่ย แฟนไม่ได้ตอบอะไรได้แต่ทำหน้ายิ้มยิ้ม หลังจากนั้นทั้งสองคนก็พากันเดินขึ้นไปที่ด้านบนครับ คุณเบนบอกว่าอาคารแห่งนี้เป็นตึกที่มีความสูงสี่ชั้นเป็นลักษณะตึกแฝดตั้งอยู่ด้วยกันรวมสองตึก ด้านหลังของตึกแห่งนี้มีบ้านเรือนไทยหลังใหญ่ตั้งอยู่ครับ ทั้งสองคนพากันเดินขึ้นไปที่ห้องของแฟนที่ชั้นสาม โดยตอนที่เปิดเข้าไปในห้องนั้นตัวของคุณเบนเองก็ไม่ได้มีความรู้สึกที่ผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ มีอยู่เรื่องเดียวที่ค่อนข้างจะรู้สึกแปลกๆเท่านั้น คือหลังจากที่เปิดประตูระเบียงออกไปที่ด้านหลังห้อง ก็ได้พบว่าบ้านเรือนไทยหลังใหญ่นั้นตั้งอยู่ค่อนข้างที่จะใกล้กับระเบียงหลังห้องเลยครับ แล้วยิ่งมองดูรายละเอียดเข้าไปที่ด้านในแล้วก็พบว่าบ้านเรือนไทยหลังนี้เป็นบ้านร้างครับ ที่ใต้ถุนบ้านมีการตั้งเต็นท์อยู่หลายเต็นท์โดยมีแม่บ้านและคนสวนเนี่ยเดินไปเดินมากันอยู่ ซึ่งเมื่อดูจากสายตาก็พอจะเดาได้ว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะพักอาศัยกันอยู่ที่นั่นเพื่อดูแลความเรียบร้อยของบ้าน ทั้งสองคนก็เลยออกไปหาอะไรกินกันหลังจากนั้นก็กลับเข้ามาเพื่อให้แฟนเนี่ยได้อ่านหนังสือ เวลาผ่านไปจนถึงช่วงกลางดึกเป็นเวลาเดิมเวลาเดียวกับเมื่อวาน ที่อยู่ๆก็มีเสียงลากของดังขึ้นที่ชั้นบน แต่ในวันนี้เสียงนั้นดูจะดังกว่าปกติครับมีเสียงลากเฟอร์นิเจอร์ไปมารวมถึงเสียงคนกำลังนั่งเก้าอี้แบบสองขาโยกไปโยกมาดังกึกกักกึกกักเสียงดังลั่นไปหมด คุณเบนเองพยายามไม่คิดอะไรครับแล้วบอกให้แฟนเนี่ยว่าอย่าคิดมากตั้งใจอ่านหนังสือไปก็พอ จนคืนนั้นก็ผ่านไปครับพอเข้าสู่คืนถัดมาซึ่งคืนนี้เป็นคืนวันสุดท้าย คืนนี้ก็เหมือนสองคืนที่ผ่านมาเลยครับพอถึงช่วงเวลากลางดึกเสียงลากเฟอร์นิเจอร์รวมถึงเสียงลากเก้าอี้ก็ดังกลับขึ้นมาอีกครั้งด้วยความที่คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายคุณเบนสงสัยเป็นอย่างมากว่าเสียงนั้นมันมีที่มาที่ไปจากไหนกันแน่ ตัวเขาเองก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปยืนที่ด้านนอกระเบียงครับ หลังจากนั้นก็ได้พยายามปีนเพื่อชะโงกหน้าขึ้นไปดูที่ห้องชั้นบนแต่ในจังหวะที่กำลังจะปีนนั้นอยู่ดีๆไฟที่ห้องด้านบนก็ได้ถูกเปิดขึ้น ทำให้มีแสงไฟเนี่ยสาดลงมาบนหลังคาของบ้านเรือนไทยที่อยู่ด้านหลังด้วยความตกใจคุณเบนรีบปีนลงมาทันทีครับแล้วก็หันไปบอกแฟนว่านี่ไงเห็นไหมบอกแล้วว่าคน ซึ่งในจังหวะนั้นเองเมื่อมองไปยังเงาที่พาดอยู่บนหลังคาของบ้านเรือนไทย ก็ยังเห็นเป็นลักษณะของผู้หญิงคนหนึ่งกำลังเปิดผ้าม่านอยู่ที่ห้องชั้นบน ทั้งสองคนก็ได้พูดคุยกันว่าน่าจะเป็นคนแหละอย่าคิดมากเลย แต่ในใจของคุณเบนในตอนนั้นก็ยังสองจิตสองใจนะครับเพราะว่ามันผิดปกติอยู่เหมือนกันทำไมจังหวะมันจะเป๊ะอะไรได้ขนาดนั้น จนเช้าวันต่อมาเป็นเช้าวันสอบครับทั้งสองคนก็รีบลงมาเช็คเอาท์ตั้งแต่ตอนเช้า และด้วยความที่มาอยู่หลายวันแล้วทำให้คุณเบนค่อนข้างที่จะสนิทสนมกับพี่คนที่ดูแล คุณเบนก็เลยถามออกไปตรงๆว่าห้องพักที่นี่มันมีอะไรหรือเปล่า พี่เขาตอบกลับมาว่าไม่มีอะไรนะทำไมเหรอน้องเจออะไรมา คุณเบนก็เลยเล่าเรื่องราวที่ตัวเองเจอทั้งหมดให้พี่เขาฟังซึ่งพี่เขาก็ยืนยันว่าที่นี่ไม่มีอะไรอย่างแน่นอน ด้วยความสงสัยคุณเบนก็เลยสอบถามเพิ่มเติมว่า ห้องที่อยู่ด้านบนมันมีคนพักใช่ไหม พี่เขาก็ได้ตรวจสอบและก็ได้บอกกลับมาว่า ห้องพักห้องนั้นมันไม่มีคนอยู่นะน้อง มีลูกค้าเข้ามาพักล่าสุดคือเมื่อสามวันที่แล้วแต่เหมือนมาพักแค่ชั่วคราวเข้ามาแป๊บเดียวแล้วก็ออกไป ซึ่งหลังจากวันนั้นมาก็ยังไม่มีใครเข้าพักที่ห้องนั้นอีกเลย แล้วพี่เขาก็ยื่นหลักฐานใบบันทึกลูกค้ามาให้ดูว่าห้องพักห้องนี้มันยังว่างอยู่จริงๆเมื่อได้รับรู้และเห็นหลักฐานทุกอย่างแล้วคุณเบนกับแฟนได้แต่หันมองหน้ากันเหมือนส่งสัญญาณบอกกันให้รู้ว่าเราทั้งคู่น่าจะโดนเข้าให้แล้วล่ะ ในวันนั้นแฟนก็ยังพยายามรวบรวมสตินะครับเพื่อตั้งใจกับการสอบที่กำลังจะเกิดขึ้น และด้วยวันต่อมาคุณเบนมีธุระที่จะต้องไปทำต่อ ทำให้ในคืนนั้นทั้งสองคนมีความจำเป็นจะต้องนอนค้างในกรุงเทพกัน ตัวของคุณเบนก็เลยพยายามค้นหาที่พักที่ดูดีมีมาตรฐานขึ้นมาหน่อย จนสุดท้ายได้ไปเจอกับห้องพักห้องหนึ่งครับ ซึ่งห้องพักห้องนี้เป็นลักษณะของคอนโดที่ถูกจัดทำขึ้นมาเป็นห้องพักแบบรายวัน ซึ่งในวันนั้นกว่าแฟนจะสอบเสร็จแล้วออกจากสถานที่สอบคนก็เยอะรถค่อนข้างจะติดทำให้กว่าจะเดินทางไปถึงที่พักต้องใช้เวลานานพอสมควรซึ่งในระหว่างนั้นทางเจ้าของห้องเองก็ได้โทรมาหาอยู่เป็นระยะ พยายามสอบถามคุณเบนว่าถึงไหนแล้วพี่เขาเองจะได้รอเอากุญแจให้ คุณเบนกับแฟนเดินทางไปถึงที่พักในช่วงเวลาประมาณสามทุ่มครับ ซึ่งหลังจากที่ไปถึงก็ได้โทรไปหาเจ้าของห้อง ทางเจ้าของห้องเองได้บอกว่าพี่เอากุญแจไปวางไว้ที่ห้องแล้วโดยวางไว้บนขอบประตูเหล็กที่หน้าห้อง เมื่อรู้แบบนั้นคุณเบนกับแฟนก็เลยตัดสินใจที่จะออกไปหาอะไรกินกันก่อนแล้วค่อยกลับเข้ามาอีกที ทั้งสองคนกลับเข้ามาในช่วงเวลาประมาณเกือบห้าทุ่มครับ ซึ่งในเวลานั้นบรรยากาศในคอนโดมันค่อนข้างที่จะเงียบมากๆห้องพักส่วนใหญ่ปิดไฟนอนกันหมด ทั้งสองคนก็ไม่ได้คิดอะไรเดินตรงไปยังลิฟต์แล้วกดขึ้นไปชั้นสิบ หลังจากที่ลิฟต์เปิดออกทั้งสองคนก็ถึงกับสะดุ้งครับ เพราะว่าในจังหวะนั้นเองมีเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งดังก้องไปทั้งทาง เด็กผู้หญิงคนนั้นพูดขึ้นว่า ใครคะ คุณเบนรู้สึกแปลกๆกับเสียงที่ได้ยินครับแต่ตัวเขาเองก็พยายามไม่ได้คิดอะไรคิดว่ามันน่าจะเป็นจังหวะที่มันบังเอิญกันมากกว่าทั้งสองคนก็เลยเดินออกจากลิฟต์เดินมาตามทางพยายามมองหาห้องของตัวเอง ห้องพักที่นี่จะเป็นลักษณะเหมือนกันหมดเลยครับคือมีประตูสองชั้นประกอบไปด้วยประตูเหล็กดัดที่อยู่ด้านนอกและประตูไม้ที่อยู่ด้านในเดินมาไม่ไกลก็ได้เจอเข้ากับห้อง ซึ่งตอนที่ไปถึงคุณเบนก็พยายามใช้มือควานหากุญแจที่อยู่บนประตูเหล็กซึ่งในระหว่างนั้นสายตาของเขาก็พยายามสังเกตไปรอบๆและก็ได้เห็นอะไรบางอย่างที่ดูจะสะดุดตาเป็นพิเศษคือที่ห้องฝั่งตรงข้ามในตอนนี้ที่หน้าประตูมันถูกติดไปด้วยยันแผ่นใหญ่จำนวนหลายแผ่นเลยครับ มีทั้งไทยทั้งจีนติดอยู่รวมกันเต็มไปหมด แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ทั้งสองคนต้องขนลุกไปทั้งตัว คือที่ด้านบนขอบประตูเหล็กนั้นได้มีกระถางธูปใบเล็กๆพร้อมทั้งพวงมาลัยวางอยู่ตรงนั้น เห็นแบบนั้นแล้วใจหนึ่งก็นึกกลัวนะครับแต่อีกใจหนึ่งก็คือทั้งสองคนเนี่ยจ่ายค่าห้องไปแล้วก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรมันไม่ใช่ห้องเรานี่นาเดี๋ยวเช้าเราก็ไปแล้วเราแค่มานอนพักเฉยๆ คุณเบนก็เลยรีบไขกุญแจแล้วก็พากันเข้าห้อง แต่หลังจากที่เข้าห้องมาแฟนก็ยังรู้สึกเหมือนเดิมก็คือรู้สึกใจคอไม่ดีครับคิดว่าที่ห้องนี้มันมีอะไรแปลกๆอย่างแน่นอน และได้บอกกับคุณเบนว่าตัวเธอเองไม่อยากนอนที่ห้องนี้เลยแต่คุณเบนก็ยังพยายามย้ำเตือนกับแฟนนะครับว่าให้ทนนอนไปก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้ตัวเองมีธุระที่สำคัญถ้าไม่นอนก็จะไปไม่ไหว ลักษณะโดยทั่วไปของห้องพักห้องนี้คือหลังจากที่เปิดประตูเข้ามาทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องน้ำที่มีขนาดค่อนข้างที่จะเล็กครับ ทางซ้ายมือเป็นตู้เสื้อผ้าเก่าจำนวนสามตู้แต่ละตู้นั้นจะมีลักษณะที่แตกต่างกันทั้งหมด ไม่มีตู้ไหนเลยที่เหมือนกัน ที่เหมือนกันอยู่เพียงแค่อย่างเดียวคือที่หน้าตู้แต่ละตู้จะมีสติกเกอร์เหมือนเด็กเนี่ยมาเล่นแล้วก็ติดเอาไว้ครับ เลยเข้าไปหน่อยก็จะเป็นจุดที่เตียงตั้งอยู่ ด้วยความที่รู้สึกไม่ดีแฟนก็ได้เดินไปเปิดประตูตู้เสื้อผ้าดูเพื่อตรวจสอบว่ามันมีอะไรอยู่ข้างใน ที่ตู้ใบแรกมีไม้แขวนเสื้อแขวนอยู่เต็มด้านในเต็มไปหมดเลยครับ แต่ที่ทำให้บรรยากาศมันดูน่ากลัวมากขึ้นคือไม้แขวนเสื้อแต่ละอันมันเป็นไม้แขวนเสื้อเก่าครับ ผุพังจนสามารถเห็นเนื้อเหล็กด้านในได้อย่างชัดเจนเมื่อเห็นแบบนั้นคุณเบนก็เลยเดินไปเปิดตู้ใบที่สองก็พบเข้ากับผ้าห่มเก่าผืนหนึ่งถูกม้วนแล้วก็วางไว้อยู่ที่ด้านใน คุณเบนได้แต่ปลอบใจแฟนครับแล้วก็แยกย้ายกันทำธุระส่วนตัวหลังจากนั้นก็พากันเข้านอน เวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ไม่รู้คุณเบนก็หลับหลับตื่นตื่นครับนอนแบบคนรู้สึกตัวตลอดเวลา จนถึงช่วงเวลาประมาณเกือบตีสามโทรศัพท์มือถือของเขาก็ได้ทำการแจ้งเตือนแอปอะไรสักอย่าง ตัวเขาเองที่นอนไม่หลับเป็นทุนเดิมอยู่แล้วเมื่อมีอะไรดังขึ้นมามันก็เลยทำให้เขาเนี่ยรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาทันทีคุณเบนลุกขึ้นหยิบโทรศัพท์มาดูซึ่งในจังหวะนั้นเองสายตาก็ได้มองไปยังตู้ใบแรกพอดีเป็นตู้ที่มีไม้แขวนอยู่เต็มด้านใน สิ่งที่เห็นทำให้เขาต้องรู้สึกแปลกใจเป็นอย่างมาก คุณเบนเห็นประตูตู้กำลังถูกเปิดแง้มอยู่ครับ คือเปิดออกมาแง้มเพียงนิดเดียว ตัวเขาเองด้วยความสงสัยว่าแฟนเนี่ยปิดประตูตู้มันไม่สนิทหรือยังไงก็เลยเพ่งจ้องมองไปที่ประตูบานนั้น แต่ในจังหวะนั้นเองคุณเบนก็ต้องตกใจอย่างสุดขีด เพราะอยู่ดีๆประตูตู้ที่ตัวเองจ้องอยู่ตอนนี้มันก็ค่อยๆปิดลง ด้วยความตกใจคุณเบนรีบทิ้งตัวนอนลงทันทีไม่รู้เลยว่าสิ่งที่ตัวเองเห็นเมื่อกี้มันคืออะไรกันแน่ ซึ่งในตอนนั้นหันมองไปทางแฟนแฟนก็หลับสนิทโดยที่ไม่รู้ตัว คุณเบนได้แต่นอนนิ่งอยู่แบบนั้นสักพักและตัดสินใจมองไปที่ตู้ใบนั้นอีกครั้ง สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาต้องกลัวหนักมากไปกว่าเดิม เพราะในตอนนี้ประตูตู้มันถูกเปิดกว้างออกเลยครับ ในตอนนั้นตัวเขาเองไม่รู้จะทำยังไงในใจก็ได้แต่คิดว่าถ้าต้องเปิดประตูตู้ทิ้งไว้มันก็คงจะไม่ดีอย่างแน่นอน เขาก็เลยตัดสินใจลุกขึ้นจากเตียงรีบเดินเข้าไปใกล้ตู้โดยที่ไม่ได้หันไปมองหลังจากนั้นก็ได้ใช้มือเนี่ยผลักปิดประตูตู้ใบนั้นแล้วรีบกลับมานั่งบนเตียงทันที เมื่อเจอแบบนั้นเข้าคุณเบนตัดสินใจที่จะไม่นอนเลยครับก็นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วก็หาอะไรทำไปเรื่อยๆจนถึงเวลาเจ็ดโมงเช้าแฟนก็ได้ตื่นขึ้นมาแต่ตัวของคุณเบนก็ยังไม่ได้เล่าอะไรให้แฟนฟังนะครับ ทั้งสองคนก็รีบอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็พากันเดินออกจากห้องพัก ซึ่งในตอนนั้นคุณเบนก็ได้โทรไปบอกกับเจ้าของห้องว่าตัวเขาเองเนี่ยจะเช็คเอาท์แล้วนะ ทางเจ้าของห้องก็ไม่ได้ถามอะไรมากมายได้แต่บอกว่าทำไมเช็คเอาท์เร็วจัง คุณเบนก็เลยอ้างไปว่าตัวเขามีธุระที่ต้องไปทำก็เลยเช็คเอาท์ก่อน และได้ถามกับเจ้าของห้องไปว่าเจ้าของเนี่ยจะมาตรวจสอบห้องและรับกุญแจคืนได้ตอนไหน แต่คำตอบที่ได้รับกลับมามันฟังดูแปลกมากๆครับ เพราะเจ้าของห้องบอกว่าให้เอากุญแจวางไว้ในห้องและกลับได้เลย ซึ่งฟังดูแล้วมันดูเป็นเรื่องที่น่าแปลกมากๆครับ เพราะว่าตามปกติแล้วเจ้าของห้องจะต้องมาตรวจสอบความเรียบร้อยก่อน ลูกค้าถึงจะกลับได้ คุณเบนไม่ได้ถามอะไรต่อ ทำตามที่เจ้าของห้องบอก แล้วก็รีบเดินออกจากห้องพักในทันที หลังจากเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตลอดหลายวันที่ผ่านมา มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นมากมาย ซึ่งทั้งสองคนเองก็ไม่รู้เลยว่า เรื่องราวที่ตัวเองเจอทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากอะไรกันแน่ แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนั้น ก็เป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่ทั้งสองคนต้องไม่มีวันลืม และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมหยิบยกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆเรื่องราวเรื่องนี้ สนุกและตื่นเต้นดีใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆฟังและนึกภาพตามที่ผมเล่า ผมรับรองเลยครับว่าเพื่อนๆต้องขนลุกอย่างแน่นอน เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นว่ายังไงบ้างกับเรื่องนี้ คอมเมนต์บอกกันไว้หน่อยนะครับ และก่อนที่จะจากกันไปถ้าเพื่อนๆชื่นชอบสไตล์การเล่าของช่องนี้ ยังไงรบกวนช่วยกดไลค์ให้คลิปนี้ และอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาคลิปใหม่โพสต์ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนถึงตอนนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ